こんにちはสวัสดีจากญี่ปุ่นนะคะ นี่เป็นวิดีโอที่ราตีกับอามูได้ถ่ายไว้เมื่อตอนเดือนหกในช่วงมิถุนายนที่ญี่ปุ่นก็จะเป็นหน้าฝน นี่ก็เป็นวันหนึ่งที่ราตีต้องหาที่เล่นให้กับอามูค่ะ วันนี้พาอามูไปเล่นริมแม่น้ำกับสนามเด็กเล่นก็ถึงเวลากลับบ้านมารู้ตัวอีกทีว่ารองเท้าหาย
และ
เพื่อนๆเคยได้ยินไหมคะ
หาย
ว่าที่ญี่ปุ่นของหายแล้วมักจะได้คืนราตีก็เคยได้ยินมาแบบนั้นค่ะ และก็เคยมีประสบการณ์ว่าสามีทำกระเป๋าตังค์หาย ได้คืนหมดเลยทั้งกระเป๋าตังค์และก็เงินที่อยู่ในกระเป๋าจ้ารวมทั้งเอกสารที่อยู่ในกระเป๋าด้วยได้รับคืนหมดเลย ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีกฎหมายเกี่ยวกับของหายเขียนไว้ชัดเจนเลย
เย้ในที่สุดเราก็เจอรองเท้าแล้วค่ะ มีคนเก็บมาวางไว้ให้ตรงนี้นะคะ ทำรองเท้าลูกหล่นหาย นี่ค่ะทำรองเท้าลูกหล่นหาย เฮ้ยดีใจไหมมู ยาตา เราเจอแล้วหนึ่งข้างนะ อืม
หากผู้เป็นเจ้าของไม่ปรากฏตัวภายใน สาม เดือนที่เก็บได้นั้นจะเป็นของผู้ที่เก็บได้
ของ
หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคนที่เก็บของได้คืนของหายที่สถานีตำรวจด้วยกฎหมายนี้อันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเดือนมิถุนายน
มาเลย นี่
หน้าฝนของญี่ปุ่นค่ะ ต้นไม้ได้รับน้ำฝนเขียวชอุ่มพุ่มไสวเลยและยังมีกฎหมายอีกข้อหนึ่งที่ระบุว่าผู้ที่ทำของหายต้องจ่ายเงินกับผู้ที่เก็บได้
ว่า
ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับกฎหมายนี้ที่ญี่ปุ่นคอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะคะ
เพื่อน คะ
วันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ